รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
ผมถามหน่อยรู้เรื่องฟุตบอลจริงอะ
รู้ครับ
ทำไมสนามบอลถึงต้องเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อเพราะถ้าเกิดสร้างเป็นวงกลมแล้วเขากลัวนักบอลวิ่งมันจะเวียนหัวครับ
อย่าหักแรงเดี๋ยวคอเจ็บเดี๋ยวคอเจ็บเป็นห่วง
คุณก็รู้เรื่องบอล
รู้ครับ
ผมถามหน่อย ทำไมนักฟุตบอลถึงใส่รองเท้าสตั๊ด
ถ้าใส่ส้นสูงแล้วมันจะเดินแบบกันค่ะ
ผมชอบลูกช็อตเมื่อกี้มากครับ ไม่ ตบไม่คม เขาก็เลยจะแห่หรือจะเฮ้ย
ก็เลยเป็นคือผมเตรียมจะตบอีกมุกหนึ่งครับแต่เขาทำมาอีกอัน
ทำไมต้องล็อกอ่ะ ก็บอกกันแล้วนี่อะไรได้ก็ทายกันไป
ครับ
คุณเป็นผู้รักษาประตู
ค่ะ
ถามหน่อย
ค่ะ
ทำไม หลังประตูต้องมีตะข่าย
อ้ายถ้ามันเป็นผ้าม่านอ่ะคนก็จะรู้ว่าเป็นโรงแรมไม่สิคะ
คม
อย่างนี้
คม ผมคมเลย แล้วทำไมผู้รักษาประตูถึงต้องใส่ถุงมือ
ถ้าใส่ถุงยางแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่วันก่อนผมใส่ถุงปุ๋ยคันทั้งมือเลย
คุณมันรอบรู้จริงๆ
นี่ทำไมเอาเบาๆมาลงที่ผม
นี่ตาแดงเลยยืนตาแดงเลย
หลับด้วย
แล้วทำไมสนามบอลถึงต้องปูหญ้า
เพราะว่าปูกระเบื้องแล้วมันลื่นครับ
เฮ้ย
นี่ไม่เอาต้นสับปะรดด้วย
และทำไมบางทีบางคนนักบอลถึงโกนหัว
เออมันอายุ ยี่สิบ ปีบวชให้พ่อแม่ครับ
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้เบาไม่ คือไม่คมและยังมีอานำหน้าไป
ได้ทุกคนได้หมดเลย
ได้เลย
ทำไมกรรมการถึงใส่ชุดดำ
เขาไปงานศพค่ะ
ศพใคร
ศพพ่อค่ะ
แน่เล่นแบบไม่มีพี่ไม่มีน้อง
เออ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 ดีมากเลยนะพวกนี้
ดีฮะ
ถือว่าใช้ได้ นี่ดีนี่ดีนี่ดี
เนี่ย
เบาเบาสองงานสามงานเบาหมดเลย
สรุปว่ารับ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 หนูไหมคะ
ก็เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อน
รอรอครบทีมก่อน
ให้โอกาสเขาทีนะ
เออ
ทำไมนักฟุตบอลต้องมีทีมละสิบคนสิบเอ็ดคน
ถ้ามีเป็นร้อยคนมันจะเบียดกันในสนามครับ
โอเคเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง รอแป๊บนึง
เดี๋ยวต้อง
ว่ามี basic กันทุกคนเลย
สมัครอีกเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอผู้สมัครอีกแป๊บนึง
เซ็นชื่อเลยป่ะครับ
ยังไม่มียังไม่มาอีก
ไม่ไม่มีไม่มีคำถามแก้ตัว
อันนี้ครบสี่คนแล้วนะ
โรนัลดี้ โรนัลดี้
ขบวนแถวตรง
เฮ้ย
หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
เล่นอะไรเล่นอะไรบ้า
นั่นนี่ใครอ่ะ
ไม่ตลก
ก็นั่นน่ะสิอยู่ๆมาสั่งเราแถวตรง
คุยกับลูกผม
มาทำอะไรคะเนี่ย
ขบวนแถวตรง
พาลูกไปซ่อมเรียน
อะไรนะ คุณพูดอะไร
สวัสดีครับ
เออไหว้เขาซะไหว้เขาซะ
ใครอ่ะ
ไหว้เขา
ใครอ่ะเนี่ย
เขาเป็นใครอ่ะ
คนที่
อยู่ดีๆมาให้หลอกว่าผม
มาทำอะไรคะเนี่ยคุณ เอาแหนมมาขายไหมคะ
อ๋อพอดีหมาดำหมดครับ
เดี๋ยวครับอันนั้นแหนมนั่นคือทำจากหมาเหรอ
ครับๆใช่ไม่ใช่กินทอดคุณ
นึกว่าแหนมชาโคเห็นดำ
เดี๋ยวก่อนคุณพาใครมาเนี่ย
ฮะ
รู้ไหมว่าเขารับสมัครนี่นักเตะฟุตบอลค่ายชมพู่ยูไนเต็ด
สโมสรชมพู่ยูไนเต็ด
ถูก
แสดงว่าผมมาถูกเมื่อวานไปผิด
ไปไหน
ที่ไหนมา
ไปลุงพลยูไนเต็ดนะเนี่ย
โอ้ยคนละที่นี่ฉันมาดามเปียก
มาดามเปียกจริงป่ะครับเนี่ย
จริงค่ะ
เห็นในทีวีพอใส่หน้ากากจำไม่ได้เลยฉีดหน่อยครับ
โอ้แต่ตายอนามัย
ครับ
เอามาเองเลยเหรอ
เอามาเองครับเอาฉีดเลยครับฉีดหน่อยขอโทษนะฮะกลิ่นอาจจะแรง
คืออะไรเนี่ยฮะแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ครับก็นั่งแท็กซี่มาพอนั่งแท็กซี่ปั๊บผมก็บอกขอโทษนะโชเฟอร์กลิ่นอาจจะฉุนหน่อยผมฉีดแอลกอฮอล์
รู้โควิดมันระบาดช่วงนี้
ใช่โชเฟอร์ตอบเลย
ตอบว่า
ไม่เป็นไรแล้วครับตามสบายเพราะจมูกผมไม่ได้กลิ่น
อ้าว
โชเฟอร์เป็น
โชเฟอร์จมูกไม่ได้กลิ่น
ระยะห่าง
ก็นั่งมากับมันด้วย
ครับ
กลุ่มเสี่ยงนะ
บ้าผมฉีดไฟเซอร์แล้วสองเข็มลูกชายผมก็ฉีดไฟเซอร์สองเข็มเพราะว่าที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาต้องฉีดวัคซีนครับ
ไม่ให้เข้า
โอ้ยเนี่ยฉีดไฟเซอร์เนี่ยพวกสองวันก่อนผมก็ฉีดไฟแนนซ์ไป ถอยงวดนะผมตามรถผมเลย
อันนั้นเขาเรียกผัดผ่อนไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดเดี๋ยวนี่ลูกชายเหรอ
ลูกชายครับผม
เชิญทางนี้หน่อย
เอามาเอามาจะมาสมัครเอ่อเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ
รู้เรื่องฟุตบอลเหรอ
ใช่
เคยเตะฟุตบอลมาเหรอ
ใช่
เขาอยู่สโมสรอะไรมา
เออเคยอยู่สโมสรอะไรครับ
แมนยูพ่อ
แมนยูครับ
โอ้ยแมนยู ใครวะเนี่ย
แมนยูเหรอ
ครับ
นี่อยู่อังกฤษมาเลยเหรอ
ใช่
แมนยู
ไม่ธรรมดาเลย
เพื่อนเขาอยู่แมนยูทุกคนเขารู้หมดชื่อชื่ออะไร
แมนยูในทีมแมนยูมีใครบ้างชื่ออะไรบ้าง
จิโร่
ติ๊กชิโร่ แล้วมีใครอีกครับ
เบจิโกะ
อ๋อไอ้ปุ๊กโกะ แล้วใครอีกใครอีก
ไปอีก
ฮะ
ไปอีก
เบกกี้
ครับ
อ๋อเบกกี้ศรีธัญญา
ก็ยืนคุยกับมันได้นะ แมนยูบ้าละมีปุ๊กกงปุ๊กโกะเดี๋ยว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 เขาอยู่แมนยูมาจริงเหรอ
ครับเขาไปฝึกฝนที่นั่นตั้งแต่สี่ขวบ
แล้วทำไมออกมาล่ะฮะตอนนี้
ก็มีปัญหากับโรนัลโดครับ
โอ้โรนัลโดเขากลับมาอยู่ทีมแมนยู
ใช่ครับ
รู้จักโรนัลโดเหรอ
รู้ว่าเพื่อนกัน
ซี อาร์ เซเว่น
รู้จักโรนัลโด
รู้จัก
โรนัลโดใส่เบอร์อะไร
พี่ถาม
เบอร์สาม
เบอร์อะไรนะ
เบอร์สาม
ใครไปเปลี่ยน
จริงๆแล้วเขาเบอร์อะไร
เบอร์สอง
เบอร์สอง
ใกล้แล้วห้าแล้วเดี๋ยวอีกสองเจ็ดแล้ว เขาใส่เบอร์อะไรนะ
เบอร์สามครับ
เอาเลยไปแปดเลย
ถามดีๆเน้นๆอีกที
โรนัลโดใส่เบอร์อะไรครับเซเว่นอ่ะมันมีเลขอะไรเซเว่นอ่ะ
อ่า
หนึ่งหนึ่ง
อ่า เซเว่นอีเลเว่นไง
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
นี่ถามจริงเล่นฟุตบอลได้เหรอเอายืนเข้าแถวดิยืนเข้าแถวยืนเข้าแถวเดี๋ยวเลยไปเลยยืนงดแถวตรง นักฟุตบอลต้องเข้มแข็งเข้าใจไหมงดแถวตรง ซ้ายหัน ซ้าย ดูเขาสิเออ ขวาหัน ขวาหัน ซ้ายหัน
บำรุงบ้างไหมบำรุงบ้างไหม
บำรุง
อาหารการกิน
ครับ
กินอะไรเป็นอาหาร
หมามั้ง
เฮ้ย ทั้งหมดแถวตรง วิดพื้นทีละคน โอ้โหหัวแถววิดพื้นสองทีแล้วขึ้นมาวิดพื้น หนึ่งสองขึ้นไป อ่าคนต่อไปวิด หนึ่ง สองขึ้นไป วิด หนึ่งสองเรา หนึ่ง สองอ้าววิดพื้น ยัง
เร็วจังอ่ะ
ถามจริงๆพาลูกมาลูก ใช่ไหม
อะไรนะ
คนใช่ไหม
คุณวาจาสามหาว
เอาแล้วไง
หน้าตาแบบนี้คนดีเหรอไอ้บ้า
นี่ข้าจะรู้ก็ได้ใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
สีขาวครับ
สีขาวเขารู้
ขาวไหนเต๋
เนี่ยขาวนี่ไงขาวนี่ไงขอบขาวเนี่ย
เอาทั้งตัวสิ
เนี่ยสีอะไร
เสื้อสีอะไร
สีเหลืองครับ
สีเหลือง
แล้วกางเกงสีอะไร
สีชมพู
ไม่ ไม่ไม่ไม่ตอนเขาก้มเขาอาจจะมองเลยมาถึงผมก็ได้ เขามองแบบนี้
เขากินอะไรมาแล้วยังดูแลการกินเขา
กาแฟไหมครับ
ยังครับ
ชอบกินกาแฟใช่ไหม
กินครับ
ส่วนมากกินกาแฟกับปลาอะไร
ปลาหมอ
ปลาหมอ อ่าลูกประเด็นนี้เลยกินคนบ้าเลยกินกาแฟกับปลาหมอ
จริงๆแล้วลูกชายผมเนี่ยไม่ได้ชอบฟุตบอลฟุตบอลหรอกครับคุณ
เอ้าเอ้า
ก็มาโชว์ทอล์กโชว์ให้คุณดูนี่แหละ
ทำเสียงไก่ได้ป่ะเสียงไก่
ฮะ
เสียงไก่
ร้องไง
ไม่รู้
เฮ้ยเขาก่อนเสียงไก่ทำไง
เสียงไก่
ปกปก
เฮ้ยนั่นหมา
ปกปกอ่ะอ่ะ
หมา
ปกปกอ่ะทำไมอ่ะ
ไก่ร้องงี้เหรอ
เฮ้ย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 นี่นี่ต้องไป
โทษโทษพ่อ
ครับ
ไปเดี๋ยวเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไม่พ่อเป็ดมายัง
เบอร์เบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเป็ดมายัง
เบอร์เบอร์
ไม่พ่อเป็ดมายัง
ออดออดเดี๋ยวนี่
เบอร์เบอร์
นี่นี่บอกอะไรให้บอกอะไรให้เดี๋ยวผมจัดการให้นะ
ไม่เอา
เขียนไม่ลงเหรอเนี่ย
ไม่ไม่เคยไม่ได้
เขาร้องเพลงได้ไหมถ้าเกิดเขาร้องเพลงได้ฉันอาจจะรับ
เฮ้ยอ่ะมาดาม
ร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็น
สายันสัญญาเพลงไก่จ๋าได้ไหม
ไม่เป็น
ถ้าร้องได้นะกะจะให้ iPhone สักเครื่องหนึ่ง
ไอโฟนอะไรไอโฟนอะไร
ไอโฟนสามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์ลูกรุ่นไหนวะ
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยอะไอโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
สามร้อยสี่สิบเลยเหรอ
ทั้งหมดเท้าตึงซ้ายหัน
ไปทะลุไป
อ้าวแล้วเขาพามาไม่ได้มาสมัครบอลเนี่ย
นักบอลเนี่ย
สมมติทีมเราเอาแค่นี้นะ
ได้ค่ะแต่ความสามารถในเรื่องของการเอ่อรับส่งล่ะการ
เลี้ยงบอลนะครับ
เลี้ยงบอล
มีเลี้ยงบอลไหมใครนะไอ้คุณ
มีความรู้ทางด้านเลี้ยงลูกไหม
มีครับ
ทำยังไงฮะ
นี่ครับการเลี้ยงลูกนะครับ
เลยครับเขาเลี้ยงเด็กไว้เมียยังจับไม่ได้เลยครับ
เลี้ยงลูกไปนะครับ
ผมนี่ครับเราตั้งลูกให้นิ่งนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ นอนเดลาลา
แม่สีกอมติงลิงติงลิงติงลิงติงอ้าวเนื้อต่อไม่ได้ ได้นิดเดียวติ้งลิงติง นี่มันนี่มันกล่อมลูก
ครับผมเลี้ยงบอลใช่ไหมครับ
เลี้ยงบอลเลี้ยงบอล
ได้ครับ
เขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงเข้าอะไรนะ
เลี้ยงซิกแซกอ้อมกลวยครับ
อ้อมกลวย
ล้อมเลี้ยงอ้อมกลวยจะประหยัดกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงอ้อมบางกลวยแล้วมันจะเสียค่าน้ำมันรถครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงบางกลวยแล้วแค่อนุสาวรีย์ก็เปลืองแล้ว
อันนี้คุณเป็นคนที่แบบเมาเบาอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ง่วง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 เอ้าเริ่มเลี้ยงลูกซิกแซก
เลี้ยง ครับ
นี่คือการเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกอ้อมกลวยครับ
คุณผู้รักษาประตูก็ต้องรู้ด้วย วิธีการรับลูกให้ถูกวิธีทำไงการรับลูก
รับลูกไม่ยากค่ะ
ทำไง
รับประจำค่ะเพราะบ่ายสี่ก็ไปจอดรถรอหน้าโรงเรียนค่ะ พอลูกมาปุ๊บก็จะบอกว่าพ่ออยู่นี่ลูกพอลูกเห็นก็ขึ้นรถกลับบ้าน
พาขึ้นรถ
รับลูก
แล้วก็กลับที่บ้านจะบ้าเลย มันรับลูกหน้าโรงเรียนรับลูกบอลเนี่ยรับลูกฟุตบอล ไม่เข้าใจกันเลยเอางี้ เบสิกธรรมดาพื้นๆ
ครับ
เดาะบอล
โอ้ยถ้าเดาะลองผมเลยครับ
โชว์การเดาะ
ถ้าเดาะแบบปกติผมว่ามันธรรมดาผมเนี่ยเดาะเป็นเพลงเลยครับ
เดาะไงเดาะเป็นเพลง
คุณร้องเคร้องเพลงอะไรมาก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเดาะที่มันมีเดาะโอ้โหแล้วอะไร
ผมแค่นิดเดียว
ร้องเพลงแล้วคุณสามารถที่จะเดาะได้
คุณร้องเพลงที่มีเกี่ยวกับเดาะแล้วผมได้เดาะเป็นเพลงเลย
อ่าได้อ่ะฟังเลยเพลงนี้
ครับผมครับผม
ทำตามเลยนะครับหนึ่งสองสาม
ครับ
ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคน
เพลงใครอ่ะ
ผ่านมาแล้วอะไรก็เจอทุกอย่าง
คุณเพลงใหม่พี่นุ้ยไง
เดี๋ยว
ก็นี่ไงเด็กก็มีเดาะนี่ไง
เหรอ
ชีวิตของคุณไปได้ไหมก่อนเนี่ยชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคน
หนึ่งคนหนึ่งคน
ผ่านมาแล้วอะไรก็เจอทุกอย่าง ลูกผู้ชายเดาะบอลลูกผู้ชายชอบเดาะบอล ชอบจริงๆชอบจริงๆเดาะบอล
ไม่ใช่เพลงนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่เพลงนี้ครับ
ในเพลงมีดอกบอลด้วยเหรอ
ต้องเอาเพลงสุรชัยสมบัติเจริญ
อ๋ออันนี้เมื่อกี้เพลงลูกผู้ชายของนุ้ยเอา
ลูกผู้ชาย หัวใจเดาะของสุรชัย
เนี่ยมันมีดอกครับ
อันนี้มี ลองลองช้าๆก่อนไม่งั้นดูไม่ทันโอ้ย
ได้ครับ
โอ้ย โอ้ยปวดฟัน
อ่า นั่นมันสันติ
มุกก็เบามาบอก พาเบาไปด้วย โอ้ยปวดฟันเอาของก่อน นี่กระทรงกระซิบ
นี่ดีนะ
พาเบาไปด้วย
ยังยังจับฟันทัน
ลองทำดิโอ้ยหัว โอ้ยนี่คือโอ้ย
โอ้นี่เจ็บปวด
หัว
อ๋อ
นี่หัว
อ๋อนี่ร้องตรงไหนคำไหนจับตรงนั้น
ครับผม
อุ้ย
แล้วโอ้โหในเพลงมันมีเกือบทุกคำเลยนะ
ผมทำได้ทุกคำ
จริงหรือเปล่าจริงครับโอ้ยหัวใจ ผมดอกเฮ้ยไม่ดอก
อุ้ย เก่งมาก
โอ้ยหัวใจผมดอก แหมจะเพราะ แหมจะ
อุ้ย
แหมแหมอะไรอะไรเนี่ย
แหมไง
แหมก็ตุ้งกระติ้งไป
อ่าแบบก็ต้องอะไรจะเธออะไรแหม
แหม อ๋อ โอ้ยหัวใจผมดอก แหมจะเพาะ จะเพาะจะทำอะไร
จะเพาะไง
เพราะอะไร
เพาะปลูก
อ๋อได้เหมือนกันแหมจะเพาะมาดอกเอาตรง เอาตรงเอาเอาทำอะไรอีกเนี่ย
นี่ไงมาเดาะเอาตรง
เอาตรงเอาตรง
นี่เอาตรง
ไหนเอาตรง
นี่เอาตรงนี่ถ้าอย่างนี้ตะแคง
เอาตรงนี้
เอาตรง
โอเคโอเคแหมจะพ่อมาดอกเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีถม มีถม ถมถมถม
เนี่ยนี่ผมจะเต็มอยู่แล้วครับ
อ๋อนี่ขุดแล้วมาถมขุดมาถม
ใช่ครับ
เก่งเว้ยที่อื่นมีถมไม่ไปดอกนี่เพราะอะไรดันมาดอกเอาตรงหัวใจ ใครบ้างที่เหมือนอย่างผม
โอ้ย
เร็วๆเลย
ครับ
โอ้ยหัวใจผมดอก จะเพราะมาดอกตรงหัวใจ ที่อื่นมีถมไม่ไปดอกอีกเพราะอะไรดันมาดอกเอาตรงหัวใจใครบ้างที่เหมือนอย่างผม
โอ้ย เก่งมากฉันรับเลย
ดีมากเก่งมากเลย
เก่งมาก
มาแล้วฮะเดี๋ยวเซ็นสัญญากับพวกนี้ให้เลยคนละร้อยปีพอไหม
โอ้ย เอาเอาสักสามปีก่อนดีกว่าครับ
อีกสองวันเตรียมตัวเลยนะเพราะเดี๋ยวเราจะมีเตะ
ครับผมไปเตะที่ไหนครับ
สุรินทร์
สุรินทร์ เอฟ ซี
ไปเตะกับโชว์ช้างทีมสุรินทร์
ฮะ แล้วตัวเล็กๆอย่างนี้ไม่โดนช้างเหยียบหรอครับ
เป็นโชว์ไปเตะโชว์กับช้าง
อ๋อเตะโชว์
ใช่
อ๋อดีดี
หลบเหลืออะไรชื่อที่อยู่ด้วย
อ่ะ
ชื่ออะไร
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วเหรอ
ใครวะนะพอดีเห็นได้ยินเตะๆกันเลยผมก็พาลูกชายมา
มาทำไมบอลเขารับเต็มหมดแล้ว
อันนี้มาไม่ใช่นักบอลฮะ
มาทำอะไร
มาชกมวยครับ
เฮ้ย พาลูกมาต่อยมวยอีกเหรอคุณนี่หาแต่กีฬาให้ลูกเล่นตลอดเลยนะ
ก็เขาเป็นคนรักกีฬาครับเขาออกกำลังกายทุกวัน
เขามีชื่อนักมวยไหม
นักมวยเคยไปอยู่ค่ายอะไรมา
ค่ายอะไร
มวยไทย
ค่ายสุโขทัย
ครับ
ที่สุโขทัย
ครับ นักมวยชื่ออะไรที่ชอบ
นักมวย
นักมวยชื่ออะไร
มวยไทย
ชอบมวยไทย
มวยไทย
ครับ
ค่ายค่ายอะไรที่อยู่สาอะไร
สายา
สามารถ
อ๋อสามารถ
ค่ายศาลา
แล้วเขาต่อยเป็นเหรอฮะ
ฮะ
เขาต่อยเป็นเหรอ
เอาดูการตั้งการไหนต่อยคุณคุณคุณซ้อมหน่อยคุณซ้อมเขาเลย
ล็อกเป้าล็อกเป้า
ตั้งการนะ ต่อยซ้าย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ซ้ายซ้าย
โทษทีออดบังนี้ดิ มันใส่มวยรวมยังไงวะปึ๊บ
ซ้าย
รวมซ้าย ขวา
ไหนต้องต่อยไหนต้องต่อย
ไหนต้องต่อยดิ
ยังไม่จียังไม่จีใช่ป่ะไม่จียังไม่จีใช่ป่ะ
อ่ากับพี่ตีว่านะ
ต่อยซ้าย
ต่อยใครนะ
ไม่จี
ต่อยปากกระดีปากกระ
ตี
ตี
ต่อยซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
ต่อยซ้าย
เฮ้ย
ซ้ายก่อนซ้ายซ้ายแล้วก็พูดว่าช้างอยู่ไหน ต่อยซ้าย
เฮ้ย
ต่อยขวา ต่อยสองหมัดรัวรัวหมัดรัวหมัดรัวรัวหมัด
รัวรัวรัว
เอาผมแพ้เลยครับ ผมผมงงกับหมัดเขามากเลยครับ
ต่อยมากี่ครั้งครับ
ห้าครั้งครับ
ต่อยมาห้าครั้ง
ครับผม
ชนะกี่ครั้ง
ห้าครั้งครับ
แล้วแพ้
แพ้แพ้
ชนะกี่ครั้ง
ห้าครั้ง
ต่อยมากี่ครั้ง
หกครั้ง หกครั้ง
หกครั้ง
ใช่
แพ้กี่ครั้ง
ห้าครั้ง
ชนะกี่ครั้ง
ห้าครั้ง
รวมทั้งหมดกี่ครั้ง
ห้าครั้งครับ
ไม่ป้า
นี่โอ้โหขึ้นง่ายอย่างนี่เมื่อกี้หมัดซ้ายทะลวงไส้ไปเรียนกับเขาอะไรมานะ เขาอะไรนะนักมวย
เขาอะไรเขาอะไรเขา
เดิน
หาเขาเดิน
เดิน
เขาเดิน
เขาดินเขาเดินเอาอะไรวะเนี่ย
ขบวนแถวตรง นี่ขอโทษครับต้องถามแบบเสียงหนักแน่นนะ
ใช่
ถามพวกเราบอกว่ากินข้าวไหมพวกเราบอกไม่กิน
ไม่กิน
กินน้ำไหมไม่กิน
ไม่กิน
พูดคำว่าไม่กินอ่ะพูดเอง
กินข้าวไหม
ไม่กิน
กินน้ำไหม
ไม่กิน
ไปเที่ยวไหม
กิน
ได้นะสุดยอดเลย
เข้ากันนะ
ครับไปด้วยได้ป่ะ ไปไม่ติ
ฉันเนี่ยต้องส่งลูกไปโรงเรียนแค่ไหนแล้วทำไมคุณถึงไม่ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปส่งลูกบ้างที่โรงเรียนคุณเนี่ยนะนิสัยไม่ดีทุกวันนี้
ผัวผัวอยู่นี่
entertain แปลว่าอะไรครับ
อ๋อ entertain ก็คือคล้ายๆฉีกซองกินกาแฟจ้ะ
อะไรอ่ะ
เขาเล่น
ขออภัยครับขออภัยที่เลเลขา
เขาจะเล่นเป็นเป็นซองซองฉีกใส่น้ำร้อนนะคะ
นี่คือเขากำลังเล่น
ฉันก็นั่งอยู่ในเข่งที่มันลากกันแหละ
ฮะ
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรปูก่อนละ